อ่าทุกคนสุดยอดไปเลยเนาะท่าเต้นเนาะทุกคนเนาะอ่าท่าเต้นใหม่ทุกคนเนาะเติมแค่สิบสามพันกีบสามเทื่อทุกคนเนาะก็ได้รับท่าเต้นสุดยอดไปเลยเนาะนี่ท่าเต้นทุกคนโคตรเท่เลยทุกคนเนาะเดี๋ยวใส่ทันทีเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งท่าเต้นเนาะเนาะฮัลโหลสวัสดีมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง พี พี Game เด้อสบายดีทุกคนเด้ออ่าทุกคนไอพี่ก็มีข่าวดีมาบอกเนาะสำหรับไผที่จะเติมเกมผ่านเว็บโคด้าสอบทุกคนเนาะหรือว่าเติมผ่านบัตรเติมเงินว่าจะเป็นเบอร์หลักห้าเบอร์หลักเก้าทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้ข่าวดีโคตรๆเลยเพราะว่าทาง จี เอ็ม เขาได้แจกท่าเต้นทุกคนเนาะอ่าท่าเต้นนี่เลยท่าเต้นเขาเนาะเป็นกิจกรรมเขาเนาะเป็นกิจกรรมเติมเพชรทุกคนเด้ออ่ากิจกรรมเติมเพชรกิจกรรมนี่เริ่มแต่วันที่สามมื้อนี้ก็เนาะจนฮอดวันที่ห้าเนาะเพียงแต่สองมื้อเท่านั้นก็เนาะอ่าเพียงแต่สองวันเท่านั้นเด้อถ้าทุกคนบ่เติมก็ถือว่าพลาดเนาะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็เนาะอ่าถ้าสมมติว่าทุกคนจะเติมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนี่ต้องเสียเงินจักพันเนาะแล้วว่าเป็นบัตรจักบัตรเนาะไอพี่แนะนำเลยว่าไอพี่บอกความจริงเลยถ้าเติมผ่านเว็บโคด้าสอบก่อนถ้าเติมผ่านบัตรเติมเงินถือว่าปลอดภัยเนาะกับประมาณสี่บัตรนะคนเนาะสี่บัตรแล้วว่าสี่สิบพันกีบเท่านั้นนะคนเนาะอ่าจะก็ได้เพชรประมาณสามร้อยปลายเพชรเนาะเกือบสี่ร้อยเพชรเลยนะคนเนาะอ่าจะก็ได้ท่าเต้นแบบนี้เลยคนนี่ท่าเต้นเนาะกิจกรรมนี่มีแต่สองมื้อเท่านั้นเนาะถ้าจะบ่เติมถือว่าผ่านเนาะกิจกรรมแบบดีแบบนี้ตั้ง จี เอ็ม เขาแจกให้เนาะถือว่าโอเคเลยท่าเต้นโคตรเท่เลยคนเนาะไอพี่ก็ต้องแน่นอนเนาะไอพี่ก็ต้องเติมแน่นอนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมื้อนี้อ่าสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับใครที่บ่เคยเบิ่งไอพี่สอนเติมเกมเดี๋ยวไอพี่ก็จะมาสอนเติมใหม่อีกเทื่อนึงนะคนเนาะอ่าเดี๋ยวพี่จะมาสอนเติมเกมใหม่อีกอีกเทื่อนึงเด้ออ่าไอพี่ก็จะเติม สิบสามพัน กีบเนาะสามเทื่อเนาะซึ่งไอพี่เติมอ่าสองเทื่อไปแล้วเนาะไอพี่เติมสองเทื่อไปแล้วเนาะกับบ่ฮอดเนาะเป็นไอเก่าพี่เนาะเดี๋ยวพี่จะมาเติมเทื่อที่สามเนาะราคา สิบสามพัน กีบเนาะไอพี่ก็จะเติมสามเทื่อเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเติมกันเลยเดี๋ยวพี่ก็จะปิดเกม
อ่าก่อนทุกคนจะเติมเกมเนาะทุกคนก็ต้องมีเงินในเบอร์โทรก่อนเนาะหรือว่าบัตรที่เราเติมเข้าไปก่อนเนาะบ่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเบอร์เน็ตก็ได้คือกันเนาะอ่าเบอร์หลักห้าเบอร์หลักเก้าเติมแบบเดียวกันเลยทุกคนเด้อก่อนอื่นเนี่ยพี่ก็จะกดเบิ่งเงินก่อนทุกคนหนึ่งสองสองกดเข้าไปอ่าตอนนี้ยอดเงินในพี่กะเหลือก็เนาะยอดเงินในพี่กะมีซาวปลายพันเนาะสี่ร้อยสิบเก้ากีบมันก็ปิดไปปุ๊บอ่าให้ทุกคนมาเข้า Google เด้อกดเข้าไปบน Google กดเข้าไปปุ๊บอ่าให้ทุกคนพิมพ์ว่าเติมเกมเป็นภาษาลาวก่อนเนาะกดเข้าไปปุ๊บอ่าทุกคนเว็บทำวิทย์ได้ทุกคนเด้อเว็บลาวโคด้าช็อปกดเข้าไปปุ๊บอ่าให้ทุกคนเลือกเอาเกม Free Fire ทุกคนเด้อเบื้องซ้ายมือกดเข้าไปปุ๊บอ่าให้ทุกคนเลื่อนลงมาเด้อทุกคนเด้ออ่าพี่กาแนะนำเลยทุกคนเนาะแนะนำให้เติมอ่าห้าสิบเซลสามเทื่อทุกคนเด้อเติมห้าสิบเซลสามเทื่อเนาะหรือว่าราคาราคา สิบสามพัน กีบสามเทื่อทุกคนเนาะเจ้าก็ได้ท่าท่าเต้นใหม่ได้เลยทุกคนเนาะอ่าแล้วกดตัวห้าสิบเซลกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาให้ทุกคนติ๊กคำว่า Unitel เนาะทุกคนเนาะกดเข้าไปปุ๊บอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาทุกคนให้ทุกคนกดคำว่าซื้อตอนนี้กดเข้าไปปุ๊บ ອ່າ ທຸກຄົນມັນກໍຊິຂ້າມມາໜ້າ ก็ต้องให้ทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์เด้อ เบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เจ้าเองเด้อ บ่แม่นเบอร์ไอ้พีทุกคนเด้อ เดี๋ยวพี่ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่มีเงินเนาะ ไอ้พี่ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยคนเนาะ เฮากดเฮากดเชื่อมต่อมันก็จะส่งรหัสมาทางเบอร์หรือว่าทางข้อความมาเองก็เนาะ เฮากดสืบต่อกดปึ๊บ อ่า ทุกคนรหัสมันก็ส่งมาทางเบอร์และทางข้อความเนาะ รหัสมันก็เขียนว่า ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สี่ สาม กันเนาะ อ่า เฮาก็ใส่เลย ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สี่ สาม เฮากดยืนยันเนาะก็เฮากดยืนยันปึ๊บ อ่า นี่ก็ได้คนเนาะ มันก็จะส่งรหัส อ่า รหัส รหัสบัตรกรีนาทางมาทางข้อความเนาะคนเนาะ เห็นบ่ มันส่งมาแล้วทุกคนทางข้อความเนาะ เฮากดปิดไป ปิดหน้านี้เลยคนเนาะ ปิดถิ่มมาเด้อหน้านี้คนเนาะ ปิดไปปึ๊บ อ่า ให้ทุกคนมาสังเกตเบิ่งข้อความเด้อ ให้ทุกคนมาเข้าเบิ่งทางข้อความเด้อ กดเข้าไปปึ๊บ อ่า ให้ทุกคน ให้ทุกคนสังเกตตัวที่เทิงเด้อ มันเขียนว่าโคด้าช็อปรหัสคูปองเนาะคนเนาะ อ่า อ่า รหัสคูปองกับแม่นหรือว่ารหัสบัตรกรีนานั่นเองคนเนาะ รหัสคูปองกับแม่น สอง ศูนย์ สี่ ห้า สาม สาม หก เก้า สอง เก้า สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้าคนเนาะ เฮากดคัดลอกไว้ตัวนี้เนาะ ปึ๊บ อ่า เฮา เฮามา เฮามาเอาแต่ตัวเลขมันนะคนเด้อ เฮามาเอาแต่ตัวเลขมันนะคนเนาะ อ่า ตัวเลขรหัส เป็นรหัสบัตรกาลีนาคนเนาะ อ่า แต่เราจะไปเติมใน Google อีกทีหนึ่งคนเนาะ อ่า กดเข้าปึ๊บ อ่า ทุกคนปิดหน้านี้ไป ให้ทุกคนมาเข้า Google อีกทีหนึ่งเด้อ กดเข้าไปปึ๊บ อ่า ทุกคนพิมพ์ว่าเติม Free Fire เนาะ เป็นภาษาไทยเด้อคนเด้อ กดเข้าไปปึ๊บ อ่า เป็นเขียนว่าเติม Free Fire เป็นภาษาไทยแบบนี้เนาะ เรากดเว็บทำบิดเด้อคนเด้อ เว็บทำบิดเด้อ ตรงนี้เขียนว่าเติมเงินเข้าไปปึ๊บ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนกดกากบาทออกปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ให้ทุกคนเลือกเอาเกม Free Fire เด้อ เบื้องขวามือตรงเขียนว่า Free Fire กดเข้าไปปึ๊บ อ่า มันก็สิถามว่าให้ทุกคนล็อกอินผ่าน Facebook บ่หรือว่าผ่าน ไอ ดี เนาะ ไอพี่ก็แนะนำเลยให้ล็อกอินผ่าน ไอ ดี เด้อคนเด้อ กดเข้าไปปึ๊บ อ่า แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี เฮาที่อยู่ในเกมเนาะ ไอ ดี ตัวละครเฮาในเกมเนาะ ไอ ดี พี่ก็ หนึ่ง สอง แปด สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า โอเค เฮากด อ่า อย่าลืมเนาะ อย่าลืม อย่าลืมติ๊กบอลสองวาง ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกดเข้าไปปึ๊บ อ่า มันเขียนว่าทางม้าลาย ทางม้าลายกับทางขามบอลหนึ่ง สอง สาม โอเค เฮากดตัวสีฟ้ายืนยันเลยพวกเรากดเข้าไปปึ๊บ อ่า นี่ก็ได้คนเฮากดเข้าสู่ระบบเนาะ ตัวมันเขียนสีแดงกดเข้าไปปึ๊บ อ่า แล้วก็อย่าลืมคนเนาะ เจ้าต้องกดเช็ค อ่า ไอ ดี เจ้าเบิ่งแท็บอยู่เทิงเนาะว่าแม่น ไอ ดี เฮาบ่นี่ นี่คือ ไอ ดี ไอ พี เนาะ เกม พี พี คนเนาะ เฮากดถือเนาะ เฮากดเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วคนเนาะ ให้ทุกคนเลือกเอาบัตรเติมเงินกาลีนาที่ขีดหนึ่งโบนัสพิเศษทุกการเติม เฮากดเข้าไปปึ๊บ อ่า แล้วเฮาก็เฮาก็คัดลอก คัดลอกรหัสบัตรกาลีนาตัวนี้ก่อนเนาะ คัดลอกตัวนี้เด้อ ตัวมันส่งมาทางข้อความเนาะคนเนาะ เอามาวางใส่หม้องนี้เนาะ มาวางใส่หม้องรหัสบัตรเนาะ กดเข้าไปเนาะ อ่า กดวางปึ๊บ อ่า ให้ทุกคนกดยืนยันเด้อ กดไปปึ๊บ ອ່າ ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ກະໜຶ່ງຮ້ອຍສິບເພັດເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນເຕີມແບບນີ້ສາມເທື່ອທຸກຄົນເດີ້ ເຕີມແບບນີ້ສາມເທື່ອເຈົ້າກໍໄດ້ທ່າເຕັ້ນໃໝ່ນັ້ນເລີຍທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ດຽວເຮົາຈະໄປຮັບທ່າເຕັ້ນໃນເກມກັນເລີຍນະ ເຮົາກໍກົດໄປ ກົດປິດໄປຄົນປຶບ ອ່າ ດຽວເຮົາເຂົ້າມາເບິ່ງໃນເກມກັນເລີຍທຸກຄົນ ກົດເຂົ້າໄປ
ອ່າ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ພີ່ກາມາຢູ່ໃນເກມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ດຽວພີ່ຈະກົດເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນເກມວ່າທ່າເດັ່ນເຮົາຈະຈະເດ້ງຫຼືບໍ່ເນາະ ໄອພີ່ກໍເຕີມ ສິບສາມພັນ ສາມເທື່ອເຂົ້າໄປເນາະ ອ່າ ດຽວເຮົາກົດເຂົ້າໃນເກມກັນເລີຍ ທ່າເຕັ້ນເຮົາເດ້ງຫຼືບໍ່ທຸກຄົນ ຈັງຫວະນີ້ເດ້ງບໍ່ ອ່າ ທຸກຄົນ ສຸດຍອດໄປເລີຍເນາະ ທ່າເຕັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ທ່າເຕັ້ນໃໝ່ທຸກຄົນເນາະ ເຕີມແຄ່ ສິບສາມພັນກີບ ສາມເທື່ອທຸກຄົນເນາະ ກໍໄດ້ຮັບທ່າເຕັ້ນສຸດຍອດນີ້ໄປເລີຍເນາະ ນີ້ທ່າເຕັ້ນທຸກຄົນ ໂຄດເທ່ເລີຍທຸກຄົນເນາະ ດຽວໃສ່ທັນທີເນາະ ດຽວເຮົາເບິ່ງທ່າເຕັ້ນເນາະ ລາຄາແຄ່ ສອງຮ້ອຍເກົ້າສິບເກົ້າ ເພັດເນາະ ທ່າເຕັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກັນເລີຍ ມີບໍ່ໃນນີ້ ອ່າ ເອີຍ ມັນບໍ່ເຂົ້າໃຫ້ເວີຍ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງທ່າເຕັ້ນເອົາເນາະທຸກຄົນ Next ອ່າ ນີ້ທຸກຄົນ ທ່າເຕັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຕີມແຄ່ ສອງຮ້ອຍເກົ້າສິບເກົ້າ ເພັດເນາະ ຫຼືວ່າລາຄາບັດເຕີມເງິນກັບປະມານ ສີ່ບັດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຜ່ານເບີລະເກົ້າ ເບີລະຫ້າຄົນເນາະ ເຕີມໄປເລີຍທ່າເຕັ້ນເນາະ ໂຄດເທ່ເນາະ ລາຄາແຄ່ ລາຄາແຄ່ ສິບສາມພັນກີບ ສາມເທື່ອເນາະ ຫຼືວ່າປະມານ ສີ່ສິບພັນນັ້ນເອງເນາະ ນີ້ທ່າເຕັ້ນ ອືມ ຈີ ເອັມ ແຈກໂຄດດີທຸກຄົນ ໃສ່ທັນທີนะครับ กดมาใส่ตัวใดวะ ອ່າ ໃສ່ຕົວນີ້ ອ່າ ທຸກຄົນ ໂຄດແຈ່ມເລີຍ ນີ້ເນາະ ກົດມາໃສ່ທຸກຄົນ ໃສ່ລະ ແອ ທຸກຄົນ ລາຄາແຄ່ ສິບສາມພັນກີບເນາະ ເອີຍ ລາຄາແຄ່ ສິບສາມພັນກີບ ສາມເທື່ອເນາະ ຫຼືວ່າປະມານ ສີ່ສິບພັນເອງ ຫຼືວ່າ ສອງຮ້ອຍເກົ້າສິບເກົ້າ ເພັດເນາະ ອ່າ ກໍໄດ້ທ່າເຕັ້ນໂຄດເທ່ແບບນີ້ໄປເລີຍເນາະ ອ່າ วันนี้คนเนาะ ຫວັງວ່າຄລິບນີ້ຈະມີປະໂຫຍດເນາະຄົນເນາະ ແລ້ວກໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເດີ້ ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍອະໄພເດີ້ ຂໍອະໄພຫຼາຍເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ຫາກທຸกคนเบิ่งบ่ทันแล้วบ่เข้าใจก็อย่าลืมปั่นกลับคืนเนาะคนเนาะ เบิ่งช้าๆเนาะ ใครที่บ่เข้าใจวิธีการเติมแบบไอพีเนาะ ปั่นกลับคืน ปั่นช้าๆก่อนเนาะ อ่า แล้วก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคน ขอบใจทุกคนเข้ามาเบิ่งเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลาย ก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปคนเนาะ บ๊ายบาย ไปลา.